คลิปนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสอนภาษาอังกฤษสนุกสนุกเนื่องในวันปล่อยผีฮาโลวีนเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ
ผีแล้วไม่ใช่คนไม่ใช่ครับคนไม่ใช่ผี แต่วันนี้ไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องทำยังไง เราจะมาสอนวิธีการเรียนภาษาอังกฤษผ่านการเล่าเรื่องผีนั่นเองครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคม it is October <laughs> ก็เป็นเดือนแห่งการปล่อยผี ก็คือวันฮาโลวีน 31 ตุลาคมนี้ คำถามแรกคือฮาโลวีนคืออะไร ไม่ยากเลยครับเด็กๆ Hallow ก็คือวันที่ 1 พฤศจิกาคม อันนั้นคนหนึ่งเขาเคยพูดไว้ใครก็ไม่รู้นะครับ เป็นนึกเอาเอง พฤศจิกายนสิครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนคือวัน Hallows Day วันนักบุญมารวมตัวกัน คืนวันที่ 31 ตุลาคมก็เลยมีการเดินทางกันของเหล่านักบุญทั้งหลาย <laughs> แต่พวกภูตผีปีศาจมันไม่อยากให้พวกนักบุญไปเจอกันไงล่ะครับเด็กๆ ก็เลยออกมาสกัดกั้น แล้วมากีดกันไม่ให้นักบุญไปเจอกัน วันที่ 31 ตุลาคมก็เลยถูกขนานนามว่า Hallows Eve คืนก่อนหรือวันก่อนวันนักบุญมารวมกันในวันที่ 1 พฤศจิกายนนั่นเองครับ แล้ว Hallows Eve ก็เลยเพี้ยนและกลายไปเป็น Halloween วันนี้เราก็เลยอยากจะมาสอนเทคนิคในการเล่าภาษาอังกฤษหรือเล่าเรื่องภาษาอังกฤษผ่านวัน Halloween กันนั่นเองนะครับ เพราะถ้าวันนี้คุณอยากจะมี output ภาษาอังกฤษคือเล่าเรื่องภาษาอังกฤษให้ฝรั่งฟัง มันก็ต้องมี input ก่อนสิครับ แต่การหา input ภาษาอังกฤษที่จะมาเล่าเรื่องผีนั้น ก็ไม่จำเป็นจะต้องดูเรื่องผีหรือไปเจาะแต่เรื่องผีเท่านั้นนะครับ เราสามารถหาความรู้ภาษาอังกฤษจากแหล่งอื่น ๆ ได้และแค่เอามาประยุกต์ใช้ เช่น วันนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว เพราะอ้วนตุตะพุงพุ้ยขนาดนั้น ก็เลยตัดสินใจจะฝึกภาษาอังกฤษจากวิดีโอออกกำลังกายแบบภาษาอังกฤษ เจ๊ที่เขาสอนเขาก็พูดว่า Hi everybody, first of all, let's begin with stretching. เรามาเริ่มต้นด้วยการยืดแขนยืดขากันนะคะ Stretch to the left, stretch to the right. คุณก็ไม่ใช่แค่ดูมึนๆเม่อเม่อมอมอแล้วก็ทำตาม แต่คุณเลียนแบบเขาโดยการพูดตาม stretch to the left, stretch to the right. หลังจากนั้นคุณก็เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้า แล้วคุณเห็นป้ายป้ายหนึ่งมันเขียนคำว่า second floor คุณก็พูดกับตัวเองว่า second floor หลังจากนั้นคุณเดินทางไปที่ต่างจังหวัดแล้วคุณก็เห็นฝรั่งเขาคุยกันว่า my room has a balcony คุณก็เห็น balcony คือระเบียง คุณก็พูดตาม balcony
Balcony.
หลังจากนั้นคุณก็ตัดสินใจว่าจะฝึกภาษาอังกฤษจากการดูหนังหรือดูซีรีส์ คุณชอบหนังเรื่อง Prison Break หนังแหกคุก ในหนังแหกคุกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีชายหนุ่มหรือนอชอไปอยู่ในคุกกันเยอะ จะมีการกินถั่วดำและทำสบู่ตกกันอยู่เรื่อยๆ ในฉากก็อาจจะมีช็อตหนึ่งครับที่พระเอกทำสบู่ตก แล้วเพื่อนหวังดีก็เลยบอกว่า Hey, don't pick up that soap อย่าเก็บสบู่ขึ้นมานะ Why ทำไมเหรออุ๊ย มารู้ตอนสายไปเสียแล้ว คุณก็ได้คำว่า don't pick up that soap อย่าเก็บสบู่ก้อนนั้นขึ้นมา วันนี้อาจารย์คริสพาน้องวินสตันไปเรียนภาษาอังกฤษผ่านผลไม้และพืชผัก ผมสอนลูกผมว่ามะนาวเหลืองคือ lemon คุยกับคนไทยก็ lemon ฝรั่งเป็น lemon แต่ถ้าเป็นมะนาวเขียวต้องเป็น lime นะลูก lime ไม่ใช่ลาม ถ้าลามเนี่ยมันคือลามปามสำเนียงไทยต้อง lime ออกเสียงคล้ายๆน้ำลาย lime มีอยู่วันหนึ่ง ในช่วงใกล้เทศกาลฮาโลวีน ฝรั่งก็อยากจะมาคุยกับคุณเรื่องผีๆเป็นเรื่องผีไทย ฝรั่งถามว่า How did พี่มาก find out that แม่นาค is a ghost? พี่มากรู้ได้ไงว่าแม่นาค เป็นผีนั่นเองครับ สิ่งแรกเลยก็คือ ถ้าคุณอยากจะพูดภาษาอังกฤษ คิดเป็นภาษาเหรอ ไม่ใช่ แปลไทยเป็นอังกฤษ โอ้ยิ่งไปกันใหญ่ คิดไวยากรณ์สักหน่อยไหม ยิ่งค้างยิ่งแห้งเลยครับคุณผู้ชม สิ่งที่คุณจะต้องทำคือ ดึงภาพขึ้นมาก่อนว่า จากหนังที่คุณเคยเห็นแม่นาค ที่คุณเคยรับชม พี่มากรู้ได้ไงว่าแม่นาคเป็นผี คุณเห็นภาพเลยครับว่า แม่นาคตำน้ำพริกอยู่บนระเบียงชั้นสองพี่มากอยู่ชั้นล่าง แม่นาคทำมะนาวหล่นตอนที่ทำน้ำพริก แม่นาคก็เลยยืดแขน ลงไปเก็บมะนาวที่ชั้นล่าง พี่มากเห็นพอดีก็เลยตกใจ ก็เลยรู้แล้วว่าภรรยาตัวเองเป็นผี พอคุณเห็นภาพที่ชัดเจน ดังนั้นจะพูดภาษาอังกฤษต้องคิดเป็นภาพ แล้วภาษาถึงจะตาม ไม่ใช่คิดเป็นภาษา เพราะถ้าคิดเป็นภาษาไม่มีภาพ ก็ไม่รู้จะเอาภาษาอะไรมาเริ่มต้นสิครับคุณผู้ชม ดังนั้นพอคุณนั้นมีภาพชัดเจนแล้ว คุณก็ต้องเรียกภาษาจากคลังภาษาที่คุณสะสมกันมา แล้วคุณจะตกใจมากๆเลยนะครับว่า อยู่ดีๆครับ คุณอยากจะบอกว่า พี่มากเห็นแม่นาคยืดแขนมาจากระเบียงชั้นสองคุณก็จะได้ความรู้จากการเรียนฟิตเนสของคุณในวันก่อน พี่มาก saw แม่นาค stretch her arm to the left, stretch her arm to the right เฮ้นั่นมันออกกำลังกาย พี่มาก saw แม่นาค stretch her arm จากชั้นสอง from the second floor ระเบียง balcony โอ้ from the second floor balcony to เก็บมะนาว เก็บมะนาว pick up pick up ได้มาจาก don't pick up the soap, pick up the มะนาว lime, pick up the lime พี่มาก saw แม่นาค stretch her arm from the second floor balcony to pick up the lime And when he saw her pick up the lime and stretch her arm from the second floor balcony, he realized that she was a ghost. เห็นไหมล่ะครับ นี่ก็คือตัวอย่างในการเล่าเรื่องผีหรือในการเล่าเรื่องอะไรเป็นภาษาอังกฤษก็คือ ต้องไปหาความรู้คือมี input กันก่อน เมื่อไหร่คุณมี input หลากหลาย แล้วคุณอยากจะมี output มากมาย คุณก็แค่คิดเป็นภาพแล้วเดี๋ยวภาษาตาม แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะสามารถพูดภาษาอังกฤษกันได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือตัวอย่างของการพูดภาษาอังกฤษเกี่ยวกับผีๆในช่วงฮาโลวีน ครั้งต่อไปผมมีเรื่องผีๆของผมมาเล่าให้ฟังกันบ้างครับ แล้วเราจะมาเรียนภาษาอังกฤษจากเรื่องผีๆเพราะผมรู้ว่าคนไทยเนี่ยชอบเรื่องภูตผีปีศาจเป็นที่สุด แต่ไม่ได้ชอบภาษาอังกฤษ แต่ถ้าเราเอาสิ่งที่เราไม่ชอบก็คือภาษาอังกฤษ ไปใส่ในเรื่องที่เราชอบก็คือเรื่องผีๆและแถมเดือนนี้เป็นเดือนฮาโลวีน ไม่แน่นะครับ คุณอาจจะเริ่มเปิดใจเรียนภาษาอังกฤษก็เป็นได้ ครั้งหน้าพบกันใหม่ แต่วันนี้ข้าขอลาไปก่อน <laughs>
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.